พาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวที่ชายหาดอำเภอกันตังจังหวัดตรังกันบ้างนะครับตอนนี้ทางอำเภอกันตรังนะครับที่อบตวังวนก็ร่วมกับผู้นำในชุมชนในพื้นที่ครับชูจุดขายดึงนักท่องเที่ยวเปิดให้ล่องเรือไปเก็บหอยตลับด้วยตัวเองเป็นปีแรกด้วยนะครับแล้วก็สามารถเอาไปทำเมนูอาหารให้กินกันแบบสดๆเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจท่องเที่ยวในพื้นที่ครับ ให้นักท่องเที่ยวเปิดประสบการณ์ใหม่ด้วยการพาไปเก็บหอยตลับหรือว่าหอยปากที่ชายหาดบ้านแหลมหมู่สามตำบลวังวนอำเภอกันตังจังหวัดตรังนะครับสามารถเก็บหอยด้วยมือเปล่าหลังน้ำทะเลลดต่ำในช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นนะครับหอยตลับมันก็จะโผล่มาให้เห็นแบบจับได้ง่ายๆครับอันนี้เป็นปีแรกด้วยที่ทางอบตวังวนร่วมกับผู้นำชุมชนในพื้นที่และก็ชาวบ้านแหลมจัดกิจกรรมลงเรือจิบกาแฟเก็บหอยกินปูดูน้ำทะเลขึ้น นายมะเสมเตะเซนผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามตำบลวังวนบอกว่าชายหาดบ้านแหลมเนี่ยเนื้อที่ประมาณพันกว่าไร่ครับเป็นแหล่งอนุรักษ์หอยตลับแหล่งใหญ่ที่สุดในตรังเลยครับช่วงเดือนมกราคมจนถึงพฤษภาคมทุกปีจะมีหอยตลับถูกคลื่นซัดขึ้นมาแล้วก็เกยชายหาดหลังน้ำลดเป็นจำนวนมากเลยครับแต่ละเดือนเนี่ยชาวบ้านจะมาหาหอยตลับได้ประมาณหนึ่งตันขายกันกิโลกรัมละ ห้าถึงสิบ บาทก็สร้างรายได้เฉลี่ยประมาณ ห้าแสน บาทต่อปีเลยครับ
ขายก็ประมาณกิโลลูกโตก็ประมาณสิบบาทครับ ลูกเล็ก ขนาด ก็ประมาณสี่ห้าบาทครับ
ช่วงนี้ถ้าหาได้มากสุดนะคนละกี่กิโลคะ
ก็ประมาณอ่า อ่าเป็นร้อยโลครับ ร้อยกว่าโลบางคนก็หาได้ร้อยกว่าโลหาด้วยมือนะครับหาด้วยมือกัน
รสชาติเขากินเหมือนกับอะไรคะ
รสชาติก็กินเหมือนกับหอยหวานนั่นแหละครับมันมีความ หวานแล้วก็ มันน่ากินนะครับอร่อยครับ
ส่วนกิจกรรมที่เปิดให้นักท่องเที่ยวหาหอยใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับหรือว่าจนกว่าน้ำทะเลจะขึ้นมาท่วมชายหาดราคาคนละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทนะครับนอกจากนี้พอหาหอยมาได้แล้วนะครับคุณผู้ชมก็เอามาทำอาหารกันสดๆกลางชายหาดแบบนี้ไปเลยครับเสิร์ฟพร้อมกับน้ำชากาแฟแล้วก็อาหารทะเลอื่นๆอีกมากมายมีทั้งปูดำไข่ปูม้าปลากระพงหอยนางรมหรือว่าหอยแมลงภู่ก็มีครับ หลังจากถ้าผ่านพ้นเดือนพฤษภาคมไปแล้วคุณผู้ชมหอยตลับเนี่ยมันจะลดลงเหลือน้อยครับแต่ว่าก็จะมีกุ้งหอยปูปลาอื่นๆให้จับกันได้ต่อเผื่อว่าใครอยากจะไปท่องเที่ยวผมให้เบอร์โทรศัพท์ติดต่อทางชุมชนไว้ครับที่ ศูนย์ แปด สอง แปด ศูนย์ สอง ห้า สอง ศูนย์ แปด ครับ